สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับโอเคครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นความพร้อมก่อนเกมนะครับที่เราจะมีโปรแกรมพบกับเอเวอร์ตันในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็เตะเร็วนะสำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับซึ่งเอริก เทนฮากครับได้มีการแถลงความพร้อมก่อนเกมในรายของแรดฟอร์ดจอห์นนี่อีแวนที่มีปัญหาในช่วงเกมที่ผ่านมาก็คือจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยไม่ฟิตแบบเต็ม 100% แล้วก็ลงเล่นในเกมนัดที่ผ่านมาและโดนเปลี่ยนตัวออกไปเทนฮากก็ confirm ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวกับเหตุผลที่มีการถอดเนี่ยก็คือมีอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่ฟิตแบบ 100% ครับแต่ว่าตอนนี้ครับก็หายห่วงนะทั้งคู่ก็พร้อมลงช่วยทีมนะครับก็เป็นเรื่องดีกันไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้นักเตะของแมนยูเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหลายคนนะครับทำให้ถ้าเกิดเจ็บอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันหลังจากที่มีโปรแกรมหนักไปจากเกมนัดก่อนนะครับส่วนในรายของโอมารีฟอร์สันถูกตัดรายชื่อเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเมสันเมาส์ค่อยๆดีขึ้นตาม step หรือตามเวลาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็น่าจะกลับมาในช่วงเร็วๆนี้น่าจะเป็นหลังเบรกพักทีมชาตินะครับนะหรือว่ามีโปรแกรมทีมชาติแล้วกันก็หลังจากนั้นน่ะทางเมสันเมาส์ก็จะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแล้วก็อารอน วานบิซาก้าคาดการออกมาก็คือน่าจะกลับมาในเกมพบกับ Liverpool นะครับฮอยรุนก็เช่นเดียวกันนะครับก็ confirm ตามนี้นะฮะเกี่ยวกับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็กำหนดเวลาที่น่าจะกลับมาในช่วงไหนนะครับทางราซุสฮอยรุนก็ให้สัมภาษณ์เองด้วยนะครับผ่านทางสื่อของทางสโมสรนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าก็ต้องมารอดูกันนะแต่เขาเนี่ยจะกลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับแต่ก็ไม่สามารถระบุเรื่องของวันเวลาได้ที่ชัดเจนนะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของราซูลฮอยรุนนะครับก็ล่าสุดทางราซูลฮอยรุนคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากผลงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ confirm ตามนี้นะฮะเกี่ยวกับผลงานในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาของเด็กคนนี้ครับก็ยิงแบบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็ได้รับเรื่องของผลโหวตแล้วก็รับรางวัลกันไปนะครับตามนี้นะส่วนในรายของทางควิไมนูครับไมนูได้รับการโหวตให้คว้ารางวัลผู้ทำประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากเรื่องของจังหวะการยิงนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเป็นประตูเนี่ยเจ้าตัวก็มีการเลี้ยงแหวกเลยนะฮะแล้วก็ยิงแบบสวยสดงดงามในช่วงท้ายเกมที่เราเนี่ยเอาชนะวูฟแฮมตันได้น่าจะจำกันได้ดีนะครับโอเค confirm ตามนี้ครับในเรื่องของนักเตะแมนยูได้รับรางวัล2รายด้วยกันแล้วก็กระแสอื่นครับที่น่าสนใจ MEN ครับสื่อท้องถิ่นเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมเกี่ยวกับ 13 ผู้จัดการทีมที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับคือนับตั้งแต่ที่ทางเซอร์จิมเนี่ยมีการ confirm ว่าซื้อหุ้นทางสโมสรสำเร็จเรียบร้อยนะครับอย่างเป็นทางการเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับแมนยูก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับผู้จัดการทีมที่จะเข้ามาแทนที่เทนฮากแทบจะทุกวันจนณปัจจุบันเนี่ยก็กระแสดังกล่าวเนี่ยมีความร้อนแรงเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับโดยที่ MEN มีการเคาะรายชื่อออกมา 13 คนครับมีใครบ้างหนึ่งเลยนะครับก็เป็นกราแฮมพอตเตอร์ที่มีข่าวบ่อยสุดนะครับแล้วก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งเลยนะครับที่แฟนผีอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ที่เขายกให้เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าทางทีม Ineos เนี่ยเขาชื่นชอบพอตเตอร์นะครับเคยแบบมีการติดต่อกันมานะฮะหรือความสัมพันธ์ที่ดีกับทางพอตเตอร์นั่นเองก็เลยยกให้เป็นตัวเต็งนะครับแล้วก็ยังมีรายชื่อของซิโมเน่อินซากินะครับโทมัสทุนเคิลนะครับที่มีข่าวร้อนแรงแทบจะทุกวันนะครับในช่วงนี้มีในรายของโรเบนอโมริมนะครับกุนซือของลิสบอนก็มีข่าวที่จะมารับงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงฤดูกาลหน้าเหมือนกันแล้วก็มีรายชื่อของซีดานนะครับกาเดตเซาเกตโรเบโตเดเซบี้นะครับจูเลียนโรเปเตกีนะครับก็มีข่าวบ่อยเหมือนกันแล้วก็มีชาบีอารอนโซนะครับฮันซี่ฟลิกนะครับมีคอนเต้มีมูรินโญ่แล้วก็จูเลียนนาเกลมันนะครับที่มีข่าวเหมือนกันนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับซึ่งข้อมูลมีการเน้นย้ำในเรื่องของโทมัสทุนเคิลนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่มาจาก MEN นะออกมาจากฟอร์เดนเพเทนเบิร์กครับนักข่าวคนดังแล้วก็เป็นนักข่าวสายวงการฟุตบอลเยอรมันเนี่ยเขาก็บอกว่าโทมัสทุนเคิลเนี่ยเปิดโอกาสกว้างครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการรับงานใหม่ในช่วงฤดูกาลหน้าซึ่งก็หมายถึงว่าแมนยูเขาก็พร้อมรับนะครับบาร์เซโลน่านะครับหรือว่าอีกหลายทีมแหละที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทุนเคิลในช่วงนี้ทางทุนเคิลก็สนใจหมดนะครับขอให้เป็นแบบตรงกับสเปคแล้วก็คุยกันแบบรู้เรื่องนะครับหรือลงตัวเขาก็พร้อมรับงานทันทีนะครับ chelsea ก็กลับมามีข่าวอีกครั้งถูกไหมฮะแล้วก็แมนยูเนี่ยมีข่าวแทบจะทุกวันในช่วงนี้ด้วยทั้งมีข่าวว่าแมนยูสนใจทั้งมีข่าวออกแนวประมาณว่าโทมัสทุนเคิลก็อยากรับงานการคุมทัพ Manchester United เช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกหนึ่งคนครับที่ออกมายืนยันในเรื่องของข่าวเชื่อมโยงกับ Liverpool แล้วก็แมนยูเราก็คือโรเบโตเดเซบี้ครับมีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าด้วยแล้วกันนะฮะเป็น3ทีมหลักๆแล้วกันเขาก็บอกว่ากระแสข่าวดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคือตอนนี้เขายัง happy กับการทำงานกับไบรตันอยู่มีความสุขดีแล้วก็กระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดเขายังไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมารับงานคุมทีมอื่นในเวลานี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันยังแบบไม่เสร็จสิ้นนะครับการที่จะไม่สัมภาษณ์ถึงทีมอื่นกระแสข่าวคุมทีมอื่นเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องเคารพสโมสรเจ้าของสัญญาด้วยหรือว่าสโมสรณปัจจุบันด้วยนะครับส่วนมุมมองของนักข่าวของ MEN นะครับก็ประมาณ 4-5 คนได้นะครับเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับอนาคตของเอริก เทนฮากครับว่ามีโอกาสไปต่อไหมในช่วงฤดูกาลหน้านะครับแฟนผีก็คอมเมนต์มาได้เพิ่มเติมเหมือนกันนะฮะว่าควรไปต่อหรือเปล่าซึ่งนักข่าวแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแนวความคิดที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปเลยนะฮะว่าคนเราเนี่ยดูบอลไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต่างคนต่างความคิดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับนักข่าว MEN คนแรกครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์อย่างจอร์จ สมิธครับนักข่าวท่านนี้เขาก็มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะที่เอริก เทนฮากเนี่ยได้ไปต่อเหตุผลก็คือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมีเบื้องหลังที่ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เอริก เทนฮากก็สมควรที่จะได้มีการร่วมงานกับทีมงานชุดใหม่ในช่วงฤดูกาลหน้านะครับและที่ผ่านมานอกจากมีการ support ที่ไม่ดีแล้วยังมีปัญหาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของภายนอกสนามของทางนักเตะนะครับรวมไปถึงนักเตะมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การเตรียมทีมการคุมทัพผลงานในสนามเนี่ยมันก็มีผลทางด้านลบพอสมควรนะครับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ว่ามีผลด้านลบต่อผลงานการแข่งขันหรือวิธีการทำทีมอะไรต่างๆด้วยนะฮะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ว่ามันมีส่วนแน่นอนนะครับแล้วก็จอร์จ สมิธมองว่าก็อยากให้ดูมิเกล อาร์เตต้านะครับที่ตอนแรกๆก็แบบนี้แหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ลอง support แบบเต็มที่ดูแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังมีทีมงานที่เป็นทีมงานระดับ top มีความรอบรู้รอบด้านส่งเสริมเทนฮากได้เป็นอย่างดีเนี่ยดูตัวอย่างอย่างอาร์เตต้าครับก็สามารถทำทีมให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นได้นะครับจนณปัจจุบันนี้นะสำหรับอาร์เตต้าก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นจอร์จ สมิธมองว่าควรให้โอกาสต่อนะครับอีกคนหนึ่งครับก็คือเจค เบลิสนะครับเขาก็มองว่าไม่ควรนะฮะเพราะว่าเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสไตล์การคุมทัพสไตล์การเล่นของแมนยูณปัจจุบันเนี่ยคือแฟนผีเนี่ยไม่ชื่นชอบเลยนะครับมันมีเรื่องของสไตล์ที่แบบไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้แบบดูเร้าใจไม่ได้แบบดูเล่นเกมรุกสนุกเร้าใจหรือมีวิธีการทำทีมที่มันชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของผลงานในสนามนะซึ่งนักข่าวท่านนี้เขาก็มองอีกรูปแบบหนึ่งเขาก็มองว่าถ้าเกิดเอาแมนยูในตอนนี้นะครับในยุคของทางเอริก เทนฮากไปเปรียบเทียบกับบิ๊กทีมทีมอื่นๆเนี่ยมันมีความห่างชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของรูปแบบการเล่นนะครับรายต่อมาครับก็คือเลียม วูดนะครับเขาก็มองว่าควรได้ไปต่อนะอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นเรื่องราวดีๆอย่างเช่นการที่เอริก เทนฮากให้โอกาสพวกแบบบรรดาดาวรุ่งอย่างเช่นคาวิไมนูอเดฮันโดกานาโชขึ้นมาแล้วก็มีการเลือกที่จะเซ็นราซุนฮอยรุนแล้วก็เราเริ่มที่จะได้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับซึ่งถ้าเกิดเทนฮากมีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมือนกับตอนที่เขาทำอยู่กับทางอาแจ็คนะฮะแล้วก็นักเตะพร้อมใช้งานหมดนะครับที่ตัวจริงไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะเขาก็น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงฤดูกาลหน้ารวมไปถึงในช่วงซีซั่นหน้าน่าจะมีทีมงานชุดใหม่เข้ามาก็น่าจะ support เบื้องหลังด้วยนะครับก็คือสภาพแวดล้อมที่ดีเหมือนกับตอนอาแจ็คนั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาควรที่จะได้รับโอกาสนั้นแล้วก็ ลองให้เทนฮากทำงานร่วมกันกับทีมงานชุดใหม่บอร์ดหลังบ้านชุดใหม่ก่อนที่ทีม Ineos เนี่ยจัดการให้น่าจะ work ก็ได้รอดูในช่วงนั้นดีกว่านะครับนักข่าวต่อมาอย่างเจคสโต๊กนะครับเขาก็มองว่าไม่เห็นด้วยนะที่จะให้เทนฮากคุมทัพต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าครับเราได้เห็นมาแล้วนะครับผลงานอันย่ำแย่ของทางเอริกเทนฮากแล้วก็ทีมเนี่ยไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนสไตล์การเล่นที่ชัดเจนอย่างที่แฟนบอลหรือว่าทุกคนต้องการเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนละนะฮะพอเซอร์จิมเข้ามาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านหลังละก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเบื้องหน้าไปเลยนะครับทั้งนักเตะแล้วก็ทีมงานผู้จัดการทีมแล้วก็ทีมงานโค้ชด้วยนะครับแล้วก็สโต๊กเนี่ยเขาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้ดูอังเก้ครับผู้จัดการทีมของทางสเปอร์เนี่ยเขาใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานนะในการเปลี่ยนแปลงสเปอร์เป็นทีมที่น่ากลัวนะแล้วก็มีปรัชญาการคุมทัพที่ชัดเจนสไตล์การเล่นที่ชัดเจนแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะที่เขามองว่าอาร์เตต้าช่วงแรกๆอาจจะมีผลงานที่ขึ้นลงก็จริงนะครับหรือโดนด่าก็จริงแต่อย่างน้อยๆเนี่ยอาร์เตต้ายังแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยต้องการปรับอาร์เซนอลในรูปแบบแบบไหนวิธีการเล่นแบบไหนสไตล์การเล่นแบบไหนแต่เอริกเทนฮากเนี่ยไม่ใช่ในรูปแบบแบบนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่มีการมองว่าเทนฮากไปไม่รอดนะครับส่วนมาร์คเวกฟิลด์แล้วก็คีเฟอร์แมคโดนัลล์นะครับเขามีความคิดเห็นที่คล้ายๆกันเขามองว่ามีโอกาสที่เทนฮากจะได้ไปต่อในช่วงฤดูกาลหน้าคือเขาจี้ไปที่ถ้าเกิดแมนยูจะเปลี่ยนเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้มันเป็นตลาดผู้จัดการทีมเหมือนกันนะเนื่องจากว่ามีทีมอย่าง Liverpool บาเยิร์นบาร์ซ่าที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแล้วก็มีข่าวว่า chelsea ก็สนใจที่จะเปลี่ยนเหมือนกันถ้าเกิดทางโปเชติโน่เนี่ยนะครับมีการคุมทัพที่ไม่ค่อยโอเคหลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นทีมดังๆเหล่านี้เขาก็จะมีการมองหาผู้จัดการทีมเหมือนกับแมนยูเหมือนกันซึ่งถ้าเกิดแมนยูเข้าไปแจมด้วยเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นเรื่องยากสมมติว่าแมนยูอยากได้ชาบีอลอนโซก็น่าจะยากโรเบนอมอริมก็น่าจะยากเดเซบี้ซีดานก็น่าจะยากเหมือนกันเพราะว่าผู้จัดการทีมเหล่านี้อาจจะโน้มน้าวอาจจะถูกโน้มน้าวจากบิ๊กทีมที่สนใจเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่เช่นเดียวกันแล้วก็ทีมอย่าง Liverpool เขาก็มีแนวโน้มหรือเป็นตัวเต็งมากกว่าแมนยูอยู่แล้วนะครับมีน้ำหนักมากกว่ามีภาษีที่ดีกว่าบาเยิร์นก็เช่นเดียวกันบาร์ซ่าก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยถ้าเกิดจะมีการโน้มน้าวหรือว่าจะมีการได้ผู้จัดการทีมเนี่ยก็อาจจะอยู่ในเกรดประมาณว่าแกรแฮมพอตเตอร์แกเรตเซาเกตโทมัสทูเคิลอย่างเงี้ยซึ่งแฟนผีหลายๆคนก็ไม่ได้แบบชื่นชอบอยู่แล้วถูกไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยเชื่อได้ว่าแฟนผีก็อยากได้ดีกว่านี้แต่มันก็อาจจะไม่ได้ไงเพราะว่าทีมดังๆอื่นๆเขาก็น่าจะรวบผู้จัดการทีมตัวท็อปไปก่อนหรือปาดหน้าแมนยูนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่กูรูหรือว่านักข่าว2คนสุดท้ายเนี่ยเขามองว่าแมนยูไม่ควรที่จะทำการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนแต่มันก็ไม่สามารถดึงผู้จัดการทีมฟอร์มแรงณปัจจุบันเข้ามาร่วมทีมได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสเทนฮากต่อไปนะครับประมาณนี้นะนี่คือ มุมมองของนักข่าวของสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์อย่าง MEN นะครับส่วนเรื่องของมาร์คัส แรชฟอร์ดกันบ้างนะครับเบนเจคอบเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาว่าทางเปแอสเชจะไม่ขยับไล่ล่าคว้าตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดเว้นเสียว่าทางนักเตะจะมีการส่งสัญญาณหรือมีการให้คำตอบว่าเขาต้องการย้ายทีมไปร่วมทีมเปแอสเชนะครับซึ่งเปแอสเชเขามองว่ากลัวแรชฟอร์ดเนี่ยจะใช้สโมสรเปแอสเชเป็นเครื่องมือในการเจรจาสัญญาหรือใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างกับทางสโมสรนั่นเองนะครับซึ่งครั้งล่าสุดที่เปแอสเชไปมีข่าวเชื่อมโยงกับทางแรชฟอร์ดเนี่ยมันเป็นช่วงที่แรชฟอร์ดกำลังที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งพอมันมีประเด็นที่เอาเปแอสเชไปสนใจเนี่ยแมนยูก็อยู่นิ่งไม่ได้ถูกไหมครับพอเรารู้ว่าเปแอสเชสนใจเนี่ยเราก็รีบต่อสัญญาแรชฟอร์ดโดยทันทีแล้วก็พร้อมที่จะมีการประเคนค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับทางแรชฟอร์ดซึ่งเปแอสเชเนี่ยเขาไม่อยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นอีกเขาไม่อยากถูกใช้งานเป็นแบบตัวที่เรียกกระแสตัวที่เรียกความกดดันใส่สโมสรหรือ Manchester United นั่นเองที่มองได้ว่าเป็นเครื่องมือแล้วกันคือสนใจไหมสนใจแต่ว่าต้องให้นักเตะเนี่ยตอบชัดเจนด้วยว่าต้องการย้ายนะครับก็ประมาณนี้ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับชาวเนเวสนะครับกองกลางดาวรุ่งของทางเบนฟิก้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเราโรมาโน่บอกว่าในแง่ของความสนใจที่จะเซ็นกองกลางรายใหม่ของแมนยูยืนยันครับว่าแมนยูมีความสนใจจริงนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันในการคว้าตัวชาวเนเวสกองกลางดาวรุ่งของเบนฟิก้ารายนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยที่ทีมที่กำลังจับตามองก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่เรื่องยากก็คือเบนฟิก้ายืนกรานครับว่าถ้าเกิดทีมไหนต้องการต้องมาด้วยเรื่องของมูลค่าค่าฉีกสัญญาอยู่ที่120ล้านยูโรหรือว่า103ล้านปอนด์นั่นเองนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่2ทีมดังกล่าวเนี่ยคือสนใจในแง่ที่ว่ามีการส่องฟอร์มนะยังไม่ถึงขั้นที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปนะครับก็ต้องรอกันอีกครั้งในช่วงหลังจากจบซีซั่นแต่แมนยูแล้วก็ซิตี้เอาจริงเอาจังแน่นอนครับมีการส่องฟอร์มเก็บข้อมูลเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของดอนนี่ฟาเดเบกนะครับมีข้อมูลออกมาจากสื่อของฝั่งเยอรมันเป็นสื่อท้องถิ่นของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสื่อสายแฟรงก์เฟิร์ตนั่นแหละโดยสื่อนี้เขามีการคอมเมนต์ว่าดอนนี่ฟาเดเบกเนี่ยไม่น่าจะได้รับสัญญาถาวรกับแฟรงก์เฟิร์ตนะเหตุผลเพราะว่าผลงานแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ดอนนี่มาอยู่กับทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขายังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งแบบสมมติว่าตัดเป็นเกรดก็คือ10เต็ม10ให้เราได้เห็นเลยนะครับแล้วมันก็ส่งผลให้อาจจะได้รับคำตอบว่าดอนนี่น่าจะไม่ได้เซ็นสัญญาแบบถาวรกับทางแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่ง เรื่องของผลงานต้องบอกว่าทางดอนนี่เนี่ยในบางเกมก็หายไปดื้อๆก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเกมก็ค่อนข้างน้อยนะครับตัดเรตติ้งแต่ละเกมก็ถือว่าต่ำพอสมควรและอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มเก่งกับทางแฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้ในระหว่างการยืมตัวอาจจะต้องลากยาวมาที่ตั้งแต่เขาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เอเวอร์ตันในระหว่างการยืมตัวก่อนหน้านั้นที่เจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสด้วยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็นั่งเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งพอย้ายมาแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ได้รับโอกาสทำให้จังหวะการเล่นมันไม่สมบูรณ์แบบขาดๆเกินๆนะครับบางครั้งก็ดูที่จะลนรานนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องของข้อผิดพลาดเต็มไปหมดบางครั้งก็หายไปดื้อๆในระหว่างเกมการแข่งขันนะครับก็คือไม่มีส่วนร่วมกับเกมแหละในบางช็อตนะฮะซึ่งมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของนักเตะรายนี้นะครับถึงแม้ว่านักเตะรายนี้จะได้รับการ support จากทีมงานจากผู้จัดการทีมของแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ก็ตามนะครับแต่ดูเหมือนว่าถ้าเราวัดในเรื่องของฟอร์มในตอนนี้ถ้าเกิดยังกลับมาไม่ได้ก็เป็นเรื่องยากแล้วครับที่จะเซ็นแบบถาวรนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ